โอเคครับ มาพบกันอีก ที่ EP 8 นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการ ซ่อมสายกีตาร์ติดเฟรตนะครับ วิธีซ่อมมันจะมีหลายวิธีนะครับ แต่ผมจะมาสอนวันนี้คือสอนซ่อม nut นะครับ ในกรณีที่ มันติดแค่สายเดียวนะครับ ติดเฟรตแค่สายเดียว คือสายอื่นอ่ะเราเซตความสูงโอเคแล้วเล่นได้ สบายแล้ว เมื่อสักครู่ผมก็เล่นได้ ถือว่าสบายสบายนิ้วนะครับ เสียงออกครบ เสียงเต็ม แต่ทีเนี้ยไอตัวเนี้ย ผมทำให้มันติดเฟรตนะครับ เพื่อจะได้มาสอน กีตาร์มือใหม่กัน เผื่อ ไม่มีร้านช่าง ซ่อมกีตาร์อยู่ใกล้ๆบ้านนะครับ ก็ อาจจะซ่อมเองได้นะครับ แต่อุปกรณ์ก็หาเอานะครับ ใครหาได้มากน้อยแค่ไหนก็ลองดู ไอ้ตัวนี้เนี่ย ผมทำให้มันติดเฟรต7นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ แป๊บ เพราะว่า ถ้าเรา ซ่อมทั้งหมดน่ะ มันเสียเวลาครับ ตัวนี้ผมจะสอน เดี๋ยวขออนุญาต ปรับกล้องนิดนึงครับ จะได้เห็นนะครับ ตัวนี้มันติดเฟรต7นะครับ ผมกดดู ได้ยินไหมครับ เฟรตอื่นมันโอเคแล้ว นี่เฟรต7มันติด ตรงนี้นะครับ เราก็จะ mark เอาไว้ ผมจะค่อยๆไปนะครับ mark เอาไว้เสร็จแล้ว ที่มันติดเพราะว่า fret มันสูงครับ เฟส7ตัวนี้มันสูง เดี๋ยวผมจะวัดให้ดู ผมจะเช็คให้ดูนะครับ นี่เห็นไหม มันโยกได้ แสดงว่า ไอ้เฟส7ที่อยู่ตรงกลางอ่ะมันสูง ทีนี้เราต้องมาปาดเฟสตัวเนี้ย ผมใช้เครื่องมือตะไบนะครับ เป็นตะไบเล็กๆแบบนี้ อันนี้แล้วแต่ใครจะหาได้นะครับ ถ้าหาตะไบไม่ได้ก็กระดาษทรายก็ได้นะครับ กระดาษทรายเบอร์หยาบเบอร์ละเอียดนะครับ ไว้แต่งเวลาเราขัดให้มัน เสมอแล้ว เราก็เอาเบอร์ละเอียดลงซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมจะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งอีกตัวนึงก็คือตัวนี้เพจนะครับ เพจรองเฟสแบบนี้ เพื่อไม่ให้มันโดน fingerboard ด้านล่างนะครับ เป็นรอยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนะครับ คลายสายก่อนอันดับแรก ผมจะ ไม่ถอดสายทั้งหมดนะครับ เพราะว่าผมจะแต่งเฉพาะมันติดเฉพาะสายหนึ่งนะครับ ผมจะถอดออกสัก3สายนะครับ 1 2 แล้วก็3นะครับ แต่ถ้าใครมีตะไบอยู่แล้วก็โชคดีครับ ไม่ต้องถือไปที่ร้านนะครับ ดูคลิปนี้จบ สามารถซ่อมได้เองนะครับ ไปที่ร้านผมว่าผมเคยไปซ่อมนะครับ ตอนสมัยหัดเล่นกีตาร์ใหม่ๆ แล้วกีตาร์มันติด fret 3 fret นะครับ เขาคิดค่าซ่อมผม 1,200 นะครับ แล้วถ้า fret หนึ่งแบบเนี้ยผมว่าไม่น่าต่ำกว่า ยังไงต้องมี 400-500 นะครับ อันนี้เราซ่อมเองนะครับ ก็ เดี๋ยวผมวางให้มันถนัดนิดนึงครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ ผมจะใช้เพจตัวนี้รองแล้วก็ตะไบนะครับ แต่ง ค่อยๆนะครับ ค่อยถูไป ตะไบตรงที่เรา mark เอาไว้นะครับ มันเป็นสายหนึ่งแล้วก็เน้นตรงที่สายหนึ่งครับ พอเราตะไบได้สัก นิดนึงแล้วเราก็ลองมาเช็คดูนะครับ ว่าระดับมัน ได้ที่เราต้องการหรือเปล่า นี่มันยังโยกอยู่นิดนึงนะครับ แสดงว่ามันยังสูงอยู่ ผมก็จะตะไบต่อไปอีก ไม่ต้องรีบนะครับ ช้าๆ เพราะว่าถ้าเรารีบแล้ว มันต้องไปทำเฟสอื่นอีก เหนื่อยนานครับ แต่ถ้าใครไม่สะดวกทำเองนะครับ อยู่ใกล้ๆร้าน S-music โคราชก็ถือกีตาร์มาเลยครับ ทำรอรับกลับได้เลยครับ คิดไม่แพงครับ ผมก็คิดแค่200ครับ ถ้าจะกรุณาก็ ซื้อสายที่ร้านอีกสักนิดหนึ่งอันนี้น่าจะได้แล้วครับ นิดนึงเนี่ย ก็เราค่อยๆทำครับเนี่ยถ้ามันยังโยกอยู่นิดนึง เราอาจจะวัดดูว่าใส่ไปก่อนนะครับ ใส่ไปก่อนถ้ามันไม่ติด ก็พอแต่ถ้ามันยังติดนิดนึงเราก็ทำแบบเดิมครับคลายสายแล้วก็ ทำแบบนี้นะครับ แป๊บนึง ไม่ต้องรีบครับ ทีนี้ ผมจะใช้กระดาษทรายละเอียดนะครับ แต่งอีกรอบหนึ่งเพื่อให้ เฟรตนะเขาเรียบนะครับหน้าเขาเรียบหน้าสัมผัสเรียบเวลาเราเล่นดันสายมันจะได้ ลื่นไม่ติดขัดนะครับ ก็ไม่ต้อง ทำเยอะครับ ขัดเบาๆมันก็เรียบแล้วครับ จับดูนิดหน่อยลื่นละ แค่นี้ก็พอครับ ผมจะวัดอีกครั้งหนึ่ง ใช้ไม้บรรทัดของช่างเขา เฟรต7นี้ นี่เสมอเลย แสดงว่าพอเราขัดกระดาษทรายละเอียดซ้ำไปอีกรอบเนี่ย มันก็จะ ต่ำไปอีกนิดนึง ผมว่าไม่ติดละ ทีนี้เราก็ใส่สาย ได้เลย อันนี้นะ อย่าขัดแรงนะครับอย่าใจร้อนนะครับเพราะว่า ถ้าเราขัด หนักขัดแรง มันต่ำเฟดที่เราทำมันหายแต่ว่าเฟดต่อไปมันจะติดเราก็ต้องทำไล่ไปอีกนะครับ มันจะยากตรงนี้แหละครับ โอเค แล้วผมจะลองให้ดูนะครับ หายแล้ว เห็นไหมครับหายแล้วแสดงว่าโอเคเพราะว่าเราได้ทำไปแล้ว เห็นไหมไม่โยกเลยเมื่อสักครู่ก่อนทำมันจะโยกใช่ไหมครับ ไม้บรรทัดเราจะวาง3เฟสนะครับแล้วก็เหมือนไม้กระดกนะครับ ถ้ามันไม่กระดกแล้วแสดงว่ามันเรียบสายมันจะไม่ติดละโอเค เช็คดูด้วยนะครับเผื่อ ไออันที่เราทำมันไม่ติด เราตะไบแรงมันไม่ติดเฟสต่อไปนะครับ อันนี้ถือว่าหายละโอเค ถือว่าใช้ได้ละ เท่านี้เองครับ เราก็ จะสามารถ ซ่อมกีตาร์เองได้ละ ในกรณีที่สายติดเฟรตนะครับ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้นะครับ ไปทำไปแก้ดูไปซ่อมดูนะครับ หวังว่า จะเกิดประโยชน์กับ มือกีตาร์หรือว่า ช่างซ่อมมือใหม่ๆครับ อันนี้ได้มาจากประสบการณ์ ล้วนๆนะครับ ซ่อมมาหลายตัวนะครับ กีตาร์ที่ออกมาใหม่จากโรงงาน ก็ต้อง set up ถ้าเจอปัญหาแบบนี้ เราก็ต้องปรับแต่งแบบนี้แหละครับ ก็ เราก็จะได้กีตาร์ที่ action ต่ำนะครับ เล่นง่ายไม่ติด fret นะครับ เท่านี้เราก็จะมีกีตาร์ที่ เล่นง่ายสบายมือนะครับ ใช้แล้วก็ใครดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ ถ้าคลิปมันเป็นประโยชน์ กับคนที่ดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม ผมจะมีคลิปดีๆแบบนี้นะครับ มาสอนนะครับ เราทำได้เห็นไหมครับ ง่ายๆครับ ไม่เปลืองเงินมากนะครับ กระดาษทรายแผ่นหนึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วก็แผ่น 9 บาท 10 บาทครับ ไม่แพงนะครับ เราถือไปที่ร้านมันก็อาจจะต้องแพงกว่านี้นะครับ อันนี้เราสามารถทำเองได้นะครับ ก็หายแล้วครับ นี่ สบายครับ เล่นได้ ทีนี้เราก็จะมีกีตาร์ที่ไม่ติดเฟรตแล้ว ก็ฝากด้วยครับ ฝากติดตาม ร้านS-music ที่โคราชด้วยนะครับ มาซื้อมาหามาคุยกัน สามารถสั่ง อยากได้แบรนด์ดังๆ ก็สั่งได้นะครับ มีทุกอย่างครับ มีกีตาร์ มี เบส มีกีตาร์โปร่งไฟฟ้า มีกีตาร์ไฟฟ้า มีเบส มีกลอง มีตู้แอมป์นะครับ มีทุกอย่าง หรือว่าก็รับจัดด้วยนะครับ รับจัด เครื่องดนตรีเป็นเซตสำหรับงานโรงเรียนนะครับ งาน ราชการนะครับ จะ จัด ราคาถูกให้นะครับ พิเศษไม่แพงกำหนด งบประมาณมาก็ได้ครับ วงเงินมา 30,000 50,000 แล้วก็จัดไว้ให้ได้นะครับ ก็ฝากด้วยครับ ใครที่สนใจก็ มาเลือกมาชมกันที่ร้านได้นะครับ ฝากช่อง YouTube นะครับ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ